อายุประมาณสองโลกว่าเหรอ
สวัสดีครับผมน้องบัวซัวครับวันนี้มาใส่เบ็ดครับบ่ได้ถ่ายตอน ใส่เด้ถ่ายตอนกินเรา
เจ้าน้ำบักต้อมมาแล้ว
นี่ผลงานได้ปลาครับผม
ปลาตายปลาตาย
อย่าว่าบาปเด้อพูดเนอะ
มองใส่
มองใส่ อุ้มต้นไม้ต้นเดียวพุ่นเนอะไกลๆพุ่นครับ
มึงด้วย
ย่างไปเป็นกิโล
มึงก็บ่เห็นว่าของกูไหม
สู้เบิ่งแล้ว
ถือเนี่ย
เอาออกมาลุง
โอ้ยออกมาได้บ่เนาะ
โอ้บ่ได้ดอก
พอตัวนี้ครับ
แม่
ประมาณกิโลนึงนี่แหละ
ถ้าได้ปืนนี่เจ้าของเดียว
โอ้หยดหยด โอ้มันจะขาดสารจังหน่อยเนาะ สองตัวครับนี่ประมาณสองโล
ไว้ผมดูแดง
จอดครับ
นี่นะ
ทีมงานครับทีมงาน
ผู้อื่นได้ก็ยิสาผู้อื่นแม่อุ้ยอุ้ยมันหมดกันนะ เป็นน้ำบังลั่นเจ้าเราวี่ลง
เป็นน้ำมันน้ำบางลั่นมันดีๆนะ
สร้างสี นี่ของผมครับนี่ บอกอยู่ประมาณหกโลละ
เอาเป็นหยัง เอาน้ำปลาได้จะบ่ต้ม
หกกิโลละ
ได้ปะ
ได้เนาะ
หกโลอยู่หรอกมึงกับพี่ไอ้มึง
หกกิโลนะหัวเราใส่แม่เนาะ
คนละหกโลอยู่ดอก
นี่ก็ได้ครับนี่
ของผมอย่าเบิ้งนะครับของผม
ได้ นี่ก็ได้อยู่นี่ต้มมันสองโลกว่า ไอ้พลัด ได้หลายอยู่เปิดอันง่ายบ้างได้น่าปะ
แหมีอยู่ดอก
ตัวเห็นเนี่ย
เงี้ยครับเงี้ยแมงสดิ้งเงี้ยกิริด
ไอ้นี่ก็เราเกียร์เรากินเนี่ย
แหมีอยู่ดอกไม่ยังดอก
กิริดดำเงี้ยเขียด น้ำขึ้นครับน้ำขึ้นครับเคลื่อนอุบลรัตน์ครับ
ไทยนี่ตัวนี้ได้ ใส่ซ้ำไทยหรอฮะ ไม่เห็นหรอ
บอกอยู่
เต้นนองตัวนะ
ญี่ปุ่นไหมอยู่บ้าน
บรรยากาศครับผม น้ำขึ้น
เราขาวมีนะครับ
ถ้ากันย่าง
ไปเสียมือ
ไป นี่
โอ้ยปาดบลติ
บุกกินเองเนาะโมขาง่วน
นี่
ลิ้นเอาเนาะเราลิ้นเอาเนาะ
มั่วมั่วจังบอกแล้ว
ถ้ากันย่างน้ำทางนะครับนี่ไปนี่
ตายไปยังมีแล้ว
นี่ ย่างลุยน้ำไป พูนจนว่าหอด ต้นไม้ต้นพูนนี่
ต้องจำบังเข้าไว้ล่ะ
พูนอ่ะ พุ่มไม่ใหญ่พุ่น
ไอ้ลุงมัน
ต้นน้ำสา
ยายเซ็นลุงเมื่อไร
ประมาณกิโลหนึ่ง
มึงเอานั่นมวยเลย
หมอเขียวไปกิน
นะ
ออกแล้วเอาหรอแล้ว
บรรยากาศครับ
เขาบ่ได้ตัวเฮาเด้อยู่นี่เท่านี้
มึงออกลายไปไหน มึงออกลายไปไหน
นี่รถเขาเจ้ายามดังครับ
ได้กิน
วางบ่ออกเสีย ไม่ได้ออกหรอกว่าเนี่ย
ได้กินดี
เอ้ในเวลาเริ่มฮอดเวียดมา
เป็นแหละสร้างแคบ ด้วยบาดแผล
บ่ตายดอก
เออนั่นล่ะไปเฮ็ด
บ่ตายดอก
มาใหม่ป่ะนี่
คุณแม่คุณแม่หมู่บ้านนี่อยู่พุ่น ใส่เฮา
มืออื่นมาแก้มือไหม
งานไปเฮ็ดเบ็ดมาใหม่ตัว
มือนี่นี่ มาลองมึงซื้อ
มึงออกไปเฮียนไหนไปยากไปเลย
ป๊าด
อาบน้ำแม่งเดียวร่างเบื่อของสู
ติด ติดเงี้ยเขียดเด้ ติดเงี้ยเขียดอีโมไง
เอาไปพุ่นเอาทางพุ่นเอาไปทาง
เสียใจยังเนี่ยนะพวกเลี้ยงเลี้ยงเนาะ
ใหญ่ดีครับนี่
ลูกศิษย์ก็เอาว่าไอ้เพิ่นมึงเงินมันก็
นี่พลังเขียว ซ้ำแขนซ้ำแขนโป่ง
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่นี่
ขอใส่สุดนะกูขอใส่
ตัวนี้ตัวน้อยเนาะ
คนนี่ได้กินได้จากบ้านมาลุงเวลา คนเนี่ย
เรื่องฮอดคนกับซาแล้วล่ะ
สองตัวมันสองโลครับ
หยาบ
มา
มันหยาบ
ตัวหนึ่งประมาณโลกว่า
เฮ้ยบ่หยาบน้อง
เสียกูนี่ โอ้ย
เป็นไง
ตัวคอใหญ่คือไอ้ตีนเท่าหยาบเพื่อน
สองโลกกว่าตัวหนึ่งตัวหนึ่งสองโลกว่า ตัวหนึ่งมันแปดขีด
ฮอดไผมันสีน้ำเนี่ย
เนี่ยคนเราหลายเนาะ
ฮอดครบรอบเลย
คนเราคนนี้พอดีเนาะประมาณนี้แหละ
มา
ไม่วันซอมบี้แข้งแคบ
ระวังกันเด็กน้อยเนี่ยในซื้อได้เนี่ยจะบอกให้นะนี่
ของเราหนักเด้อหน่อยๆอะสี่พุ่นน่ะนี่มัน
หนักอยู่
สี่สามบ่
มัน สามสี่โลพุ่นแล้ว
ไปยืมของ
ทั้งเบิดของเราประมาณอยู่
เมียบ้านนั่นน่ะ ของเจ้า
หกเจ็ดโล
ทั้งตัวตายเนาะ
เมื่อใดเมื่อใด
ปาด นี่ประวัติศาสตร์เลย
อีก เมื่อใด
นี่ครับ
ใส่ปลาคอใหญ่ได้สองตัวซ้อน
สี่สิบดีกรีนะครับนี่
เมื่อใดตัว
สี่สิบดีกรีขาดไม่ได้ครับนี่
ขาดได้ก็ล่ะ
โอ้
บ่ได้โฆษณานะครับ
อย่าเนี่ยไล่เลียดไหมพี่อย่าไล่เลียดแม่ขาดไม่ได้ตัว ย่างเก๋ขาจัง
โอ้ยผมเริ่มบอกฟองไปสองอันเลยเนาะ
อย่าได้คิว
ไปใต้เกียร์ป้อม
โอ้ยบ่ไปเนาะไปบ่ไกลบ่ไปเว้ย
ละเอียดที่หน้าพอดีไปวันใส่เบ็ดอยู่หน้า
ไปอยู่มันนอนสนนุ่ง
มือย่างงดเด้อมือยังว่ากันให้มันว่าง
สลับใส่
อืม
เงินมัดมัดจะจะเยี่ยมเลยจ้ะ
หาเงี้ยเลย
เนี่ยปู่เจ้าทั้งที่ได้หลายได้เจ้าไปบอก
เจ้าว่าปู่
เอา
น้ำมันไปรวยพุ่นเนาะ
ว่าเอาบอกใหญ่
พอดีจะเวียดเวียดเดียวเลย
เอาน้ำมันรวยตัวพ่อเลี้ยว
มองเม็ด
เออ
อืมก็น่าอ่านด้วย
เจ้าไปเอาต้องมาเช่าคนอย่างมาหรอ
อืมบอกเขาไว้นะ
แต่ว่าเราก็เอาเงี้ยดี
ทุ่มนึงไปลงหันได้เนี่ยลงตาหัน
สัมภาระครับ
เออข่อยเคี้ยวเคี้ยวลงหันละ
แบกลงไปเบิดนี่
มาใส่
นี่กูที่ว่าลงตากันนี่เนี่ย
ยาบาป
เจ้าลงตัวให้ลอยไปหมู่เก่าเดี๋ยวบ่ไปว่า
นี่เฮาลง หม่องก้มสานี่
ไปรถ
ข้าไปวะ
ที่อยากลงหม่องนั้นครับโอ้ยมืด
ข้าไปวะ
บอกว่าคัน มันคือเปิดเถอะวะฮะ
โอ้
ก็ไปมาคนมากล้าไปแล้วไปหาว่าน้องผู้ใดบ่กล้าเนาะ
ข้าไปวะ
ลงหม่องแรกเขาเจ้าใส่เบิดนำหมู่นี่
ป้าเดี๋ยว
โอ้ตาเขายัง
ยังสอบมันครบเลยอืม
เนี่ย
เขาเจ้าก็ได้เมื่อคืนนี่เขาเจ้าได้อยู่นี่เขาเจ้าใส่อยู่นี่ เจ้าใส่อยู่นี่ครับ พวกผมลงมาบ่มีหม่องใส่ พากันลงไปพูนเกาะกลางน้ำพู้น
เขาใส่เต็มหมดเนาะเนาะ
ไม่ต้อง
กดไลค์กด
จ้ะ
ยังก็เอาเงิน
เบิ่นล่ะ
กระลิงกระดิ่ง
มีเหตุ
ไม่ของใครเนี่ย
กระลิงกระลิง
ของข่อย
ของบอกงั้นนั่นเดี๋ยวเขาบอกงั้น
ใส่ถิ่มไว้ยามเว้นโลด
ก็เอาไปให้
พูดหลังเลย
เราดำ
มกหมอ
พูดหลัง
มันหลายอุบาทเว้ยเขียนหน้ามันนั่งจับแต่เขียนหน้าก็เลยบ่ได้สนใจเบ็ด
วันม่อนไว้เลยเอาวิ่งตักสองบาทเท่านั้นแล้ว
ยาบับ
ได้มกไง
นี่ผลงานครับนี่โอ้ยมีสีได้ตัวบักไง
มองละซาตัวเนาะเจ้ามันนี่บ่ได้หลายเลย
โอ้นี่ได้ลุง
ของน้อยแน่นในครับนี่น้อยแน่นใน
ลุง ยกข้างป่าต้อง
ปลามีตัวงามครับตัวละสองสามขีด
แม่นยกข้างป่านะ
บอกครับ
บรรยากาศครับ
มางวด
น้ำท่วมน้ำขึ้นครับน้ำขึ้นเขื่อนบนรัด
เอานี่ละเอานี่ละที่ขึ้นมาที่หลัง
บ่เขาไม่เห็นดังหนอกกลับมายางหัวซีเส้นเด็ก
แต่ว่าอีกมือสองมือขามบ่ได้ครับนี่น้ำขึ้นเรื่อยๆครับ เต็มที่เลย
โอ้ยตอนมันได้หลายวะเก็บจะได้ไหม
บอกกันไปแคบได้บ่ล่ะแคบมึงอ่ะ
ได้ประมาณครึ่งโลแล้วยำลุง้
โอ ย
มันง่ายเวียดนี้แม่ครับบอกว่า
ได้อยู่ดอก เอาละให้มันเป็นประสบการณ์ก่อน
ที่แล้วนั่นแม่
เบ็ดบ่ดีกูอยากอยู่
หาประสบการณ์ก่อน ไปนี่ไปยากเบ็ดเลยซื้อ
นั่นแล้วดูแล้ว
วันนี้อันวันนี้มึงมึงใส่เบ็ดมึงอย่าเอาจูน้ำ
พอกันคลิปหน้าครับผม
เกิน
เอาขึ้นมาขึ้นน้อยๆห่างห่างน้ำประมาณเท่านี้
คลิปนี้บ๊ายบายครับ ว่าสิถ่ายแบบโอ้ยมันบ่ได้ขากล้องมานำ
ตั้งใจใส่ใส่ดีแต่ว่าหลังไม่ต้องเฝ้า
เฝ้านำเปลี่ยนเงีย
แล้วใส่ปุ๊บ กลับมารอบสองจุ่มไปน้ำหนาว
ฝาก
แข็ง
มึงยังบ่
อย่า
กดติดตามนะครับ
โตแข็งก็ดอ
มันลอยอย่ามันลอยมันให้ให้มันหัวจมลงไป
มึงขึ้นไปนั้นแล้วนี่บ่ได้ญาติมึงแล้ว
งวดหน้าเดี๋ยวถ่ายปลาติดเบ็ดให้เบิ่ง
จมลงเครื่องโตก็บ่ตาย อืม
ลองไป รอบหน้ามือมือ
บ๊ายบายครับ
เสียดายปลาตัวน้อยแล้วขวดแม่